สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวขนม ซื้อมาปังน้ำที่เคยรีวิวไว้นะคะ อันนี้ก็ซื้อใหม่นะ จะมาป้อนอันนี้ให้กับเจ้าหมาที่นี่ มานี่เร็วมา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 นี่มานี่กลัวทำไม มานี่เร็วนะคะ เดี๋ยวอันจะล่อนะคะ ให้มันมากิน <laughs> โทษค่ะ มาเร็วมามา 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 มานี่เร็วมา มานี่เร็วมา มานี่เร็วมานะนะมาเห็นไหมคะ เดี๋ยวมันกินแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ